อายุสิบสองบ่มีใบขับขี่ขี่รถตีมีพรบไปเกิดอุบัติเหตุถามว่า เจ้าจะถามว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยจะปฏิเสธบ่รับผิดชอบได้ก่อน บ่ได้นะเจ้า อันนั้นมันเป็นเรื่องความผิดของกฎจราจร หรือข้าเจ้าบ่ได้มาส่งเสริมเพื่อหมู่เฮาเมานะเจ้าบอกว่าจะเมาบ่มีใบขับขี่ขับรถย้อนสอนบ่ได้คาดเข็มขัดบ่ได้ใส่หมวกกันน็อกโทรศัพท์ขณะขับขี่นั่นคือเรื่องของกฎจราจรบริษัทประกันภัยจะมาอ้างว่าอ้อ นี่ผิดกฎจราจรบ่จ่ายนั่นคือบ่ได้นะคะอันนี้ต้องต้องทำความเข้าใจนิดนึงค่ะอ่ะกำนี้เจ้าขอถามท่านต่อพรบรถเครื่องเบี้ยประกันต่อใด สามร้อยปลาย รถเก๋งหกร้อยปลายรถปิกอัพเก้าร้อยปลายพรบแต่ละประเภทเบี้ยประกันจะต่างกันแต่ความคุ้มครองนี่เต่ากันหมดเลยนะเจ้า ดูนี่เลยนะคะ ตาย เจ้าเคยไปบรรยายตีสภเอ้าโทษโทษโรงพัก โรงพยาบาลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตีห้วยไหลเปิ้นยังเข้าใจว่าตายได้หนึ่งแสน เปิ้นบอกว่าเสียชีวิตหรือพิการคำว่าพิการนี่เช่นหูหนวกตาบอด นิ้วหายไปหนึ่งข้อ นะคะมันเคยมีนะเจ้า นั่งเออครับขอโทษนะเป็นยิงเปิ่นชอบใส่รองเท้าเปิดส้น แล้วก่อนนิ้วก้อยเปิ่นไปทะลุโดนไอ้ โดนไอ้ คู่กรณีปรากฏว่านิ้วก้อยกุดเลยเจ้ากรณีนี่ถือเท่ากับตายเลยนะคะ หรือฟันหายไปห้าซี่ เอ่อหรือ เอ่อเปิ่นห้องอย่างเอาสูญเสียอวัยวะ อันนี้คือจะได้สองแสนบาทความคุ้มครองนะคะ เจ็บห้าหมื่นแล้วนอกเหนือจากนั้นยังได้ค่าชดเชยวันละสองร้อยบาทต่อ หนึ่งวันแต่บ่เกินสามวันไม่ใช่บอกว่าท่านเป็นข้าราชการตำรวจท่านบ่มีสิทธิ์ได้ตัวนี้ยังได้อยู่นะเจ้ามันคนละส่วนกัน เพราะว่าบางคนว่าอ้าวการค่าชดเชยนี่คุณเป็นข้าราชการคุณมีรายได้อยู่แล้ว คุณบ่ควรจะได้สองร้อยบาทบ่เกี่ยวบ่ใจนะคะแล้วเจ้ากำลังจะว่าผ่านว่าบ่เกี่ยวเลยว่า ความคุ้มครองตัวนี้ ลูกนายกรัฐมนตรีเอาไปตัวอีเนอร์ลูกตาสีตาสาเอาไปตัวอีเนอร์บ่ใจนะเจ้าได้เต่ากันหมด นะคะอ่ะถามต่อ รถเครื่องกฎจราจรคือซ่อนได้หนึ่งคนมันก็เจ้า ใจก็เจ้า อ้าวกฎจราจรคือซ่อนได้หนึ่งคนแต่ตึงวันนี้ท่านสังเกตดูซ่อนกี่คนเจ้า เอาแหงรถว่าใจก็คะ เจ้าถามว่าเดี๋ยวเจ้าอยากจะถามท่านนะแล้วคือท่านตอบเพราะมันเคยมีบริษัทประกันภัยตีรักษาผลประโยชน์ของบริษัทมากเกินไป จุเจ้าบ้านโกงเจ้าบ้าน เจ้าถามว่าถ้าเกิดเจ้าไปสามคน คนในมอเตอร์ไซค์นะไปกันสามนะ โดนรถปิกอัพลเอ่อลับในข้ามเลนมาจนตายสามคนเลยถามว่าบริษัทประกันภัยจะจ่ายทั้งหมดหรือจ่ายแค่สองคนตามกฎจราจร ใครว่าสองคนเจ้ายกมือขึ้นเจ้า ใครว่าว่าสามคนยกมือขึ้นเจ้า เอ๊ะแล้ว <laughs> เราจะได้ประโยคกันเจ้าเจ้าบอกว่าสามคนท่านกับประโยคสองคนท่านกับประโยคท่านอยู่เฉยๆ มาแน่ใจอ่ะคำตอบ เออยังยังบัดตอบทีดีกว่าเจ้าถามว่ารถปิกอัพแต่แต่แล้วข้างหลังเปิดเพื่อเอาไว้ใส่ของมันก็เจ้าแต่ปีไทยบ้านเฮาหน้ายนาเป็นจะได้เจ้า เต็มหลังรถนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าปิกอัพเนี่ยไปหลัง ห้านั่งในเก๋งห้าไปสิบคนโดนรถสิบล้อรับในโจรตายหมดถามว่าบริษัทประกันภัยจ่ายกี่คนห้าคนหรือสิบคนใครบอกว่าห้าคนยกมือขึ้น ใครบอกว่าสิบคนยกมือขึ้น มีบางคน ที่ครูดังมาแน่ใจดูตั้งหลังก่อนอ่ะสรุปง่ายๆนะคะต้องจ่ายทุกคน ท่านเคยเห็นรถเครื่องพ่วงก็เจ้า เปิดขึ้นซ่อนในหนึ่งนี่มันพ่วงไว้แหมอันนี้คือปีไทยหรือเอ่อรถ รถ ท่านจำได้ว่าวันก่อนในตอนปีสามก่อนจะปีสามสี่วัน